ณรงค์พลมอเตอร์ ดัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ร้านเล็กๆในซอยช่างมีประสบการณ์น้อยเป็นคนทำครับ วันนี้มาดูการดัดโช้คแผงคอของ wave125i ครับคันนี้ ก็ พอควรอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันนะครับว่า ต้องทำยังไงกันบ้างครับ คันเนี้ย แกนแผงคอมัน ค่อนข้างจะคดเยอะมากนะครับ อาจจะ ต้อง สลับขั้นตอนการดัด ไม่เหมือนคันอื่นอยู่สักนิดนึงครับ เพราะว่ามัน พอแกนแผงคอมันเอียงไปแล้วเนี่ย เอียงเยอะเนี่ยมันไม่สามารถเล็งใน จุดอื่นได้ คือมันเรียกอะไรมันจะตั้งฉากซึ่งกันและกันมันจะขนานซึ่งกันและกัน พออันใดอันหนึ่งมันบิดผิดไปเยอะ ทำให้เราเล็งยากครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกผมพามาดัดหยาบก่อนครับ ดัดให้พอดูได้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะต้อง ไปดัดแกนแผงคอให้มันคืนสภาพก่อน แล้วค่อยมา เก็บ รายละเอียดส่วนอื่นกัน ดัด แนวแกนโช้คแผงคอกับ ระนาบให้มัน ใกล้เคียงก่อน ให้มันดูด้วยสายตาไม่รู้ก่อน เนี่ยครับมันคดเยอะมากเลย เยอะสุดๆเลยไม่เยอะธรรมดา ทำให้ เราเลงยาก ต้องดัดแกนแผงคอให้มันใกล้เคียงหรือได้เลยก่อน มันจะทำให้เรา ทำงานง่ายขึ้นครับ งานที่มันเป็นเยอะขนาดเนี้ย ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆเนาะ นานๆจะเจอสักคัน ก็ ถ้า ลูกค้าไม่มีงบประมาณในการเปลี่ยน ก็ดัด ใช้ได้เลยครับ ดัดแล้วก็ ขี่ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ดัดแล้วก็เราคอยเล็งดูด้วยครับ ถ้าเล็งแล้วไม่ใกล้เคียงก็ดัดเพิ่มครับ ก็ต้องคอยดูคอยเล็งว่ามัน ประมาณได้ฉากหรือยังประมาณนี้ครับ เกินครับดัดกลับ แต่จริงๆงานอย่างเงี้ยผมตั้งใจดัดเกินนะครับ ให้ตั้งใจดัดให้มันเกินนิดนึงก่อนแล้วดัดกลับ ยังไม่ได้ก็อีกรอบนึงครับ ดัดไปวัดไปครับเช็คไป ตามหน้างานเลยครับ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวเรามาย้อนกลับมาเก็บ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบ แนวแกนโช้คแผงคอระนาบฉากของโช้คอีกหนึ่งรอบครับ ที่แรกเราดัดไปใกล้เคียงแล้ว แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คนะครับดัดย้อนมาดัดอีกหนึ่งรอบครับ ทีนี้มันจะเล็งงานได้แล้วทีแรกมันเล็งไม่ได้เลยมันงงหมด วัดแนวแกนโช้คแผงคอครับ อ่ะเดี๋ยวลอง เร่งน็อตนิด ดัดหลายรอบแล้วเร่งน็อตสักหน่อย เรามาเช็คกันดูครับ เหมือนกับว่า มันต้อง ดัดเข้าหุบเข้าอีกนิดนึง มันยังถางมากไป เช็คดูครับเช็คดูว่าได้ยัง ผมจะดัดเกินนิดนึงครับดัดเข้าเกินไปนิดนึง แล้วเดี๋ยวผมมาเก็บรายละเอียด ดัดทางครับ ดัดทางเก็บรายละเอียดทั้งสองข้างเลยอีกข้างนึงก็ยัง หุบเข้าอยู่เหมือนกัน กลับหน้าดัดครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูครับ ตรงไหนได้บ้างตรงไหนไม่ได้บ้าง ย้อนกลับมาเก็บ แนวแกนโช้คแผงคอกะระนาบนิดนึงครับ แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้ค3ตัวเนี้ยครับ3รายการเนี้ย มันสัมพันธ์กันอยู่ครับวนไปวนมาเนี่ยครับ ดัดตัวใดตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เสียดัดตัวใดตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็เสียอยู่เนี่ยครับ มันสัมพันธ์กันอยู่เกินครับดัดกลับ เดี๋ยวลองเช็คดูครับ อีกรอบหนึ่งครับ เก็บ รายละเอียดครับ ค่อยๆเก็บไปครับ ดัดแล้ววัดครับวัดแล้วดัด อีกนิดหนึ่งครับ งานมันใกล้จะได้แล้ว เก็บรายละเอียดขั้นสุดท้ายแล้ว ได้แล้วครับแนวกันโช้คแผงคอและหน้าฉากของโช้ค เดี๋ยวเรามาเช็คฉากของแผงคอครับถ้าฉากของแผงคอได้เลยคือ จบเลยครับไม่ต้องทำอะไรต่อละไม่ต้อง recheck แล้วเพราะมันเพิ่งเช็คมาครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ